สวัสดิ์ค่ะชื่อเล่นสายป่านพนักงานช่างระดับ3การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจอมเทียนค่ะประธานของกลุ่ม 5 ค่ะ
สวัสดีครับผมสารวัตรบุญตัดสินอบจบึงกาฬครับ เป็นพิธีกรในวันนี้ครับผม
ค่ะ
กลุ่ม 5ทั้งหมดจ้าเถา จ้าเถา ทั้งหมดซ้าย ทำความเคารพท่านประธาน ตบมือหนึ่งชุด3 4คำขวัญของกลุ่มครับ กล่าวตามข้าพเจ้า พนักงานใหม่กลุ่ม 5ทำงานโปร่งใส Utility of the Future Super PA ทั้งหมดนิ่งณโอกาสต่อจากนี้ไปนะครับ ขอเชิญท่านพบกับรายการ PA Dance Contest
ขอเสียงปรบมือค่ะ
และขอเรียนเชิญ พิธีกรที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับ ขอประกาศชื่อท่านแรกครับท่านที่หนึ่ง คุณ ปิ่นโตใจดำ ขอเสียงตบมือด้วยครับ และท่านต่อไป เท่ ชนอาทิตย์ครับผม
เต้นชลาทิศค่ะ เต้นมาบนเวทีค่ะ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึงครับผม
ไม่รู้ไปดีดอะไรมา และท่านที่สามนะคะ เจ้าเอื้องดอยคำมอยมวย ขอเสียงปรบมือ ติดต่อ รอรับกันเลยทีเดียว ไม่เอาไม่
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าอีกครั้งหนึงครับผม
เจ้าเรื่อง และท่านสุดท้ายนะคะคุณกะละมังพัชระหมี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  โอ้ยไม่ค่ะไม่ค่ะ เอาละค่ะและพวกเรานะคะจะมาพบกับทีมแรกกันเลยนะคะทีมนี้มีชื่อว่าทีมโนเนมโอ้ยช่างภาพใจเย็นช่างภาพ ช่างภาพใจเย็นค่ะ
ตากล้องกินเหล้าหรือเปล่า
โอเค เป็นทีมชั้นใหม่นะคะ ขอเชิญสมาชิกทีมโนเนมค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ๋อย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยลดความทุกข์เบาหวานจะลด มดอืดจะหายไป เปลือยกายจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองก็แล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ สะบัดแขน ซ้าย ขวา ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วย ซ้าย
เอาล่ะทีมโนเนมไม่มีปัญหาเลยค่ะ
มีปัญหากรรมการครับ กรรมการผมพวกเราทำผิดตรงไหนครับ
เต้นอีกควายอีกว่าไม่พ้าเลยหรอ
พวกเราซ้อมมาตั้งนานนะครับ
ทำอย่างนี้ได้ ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ เราอาย คือไม่ จำแล้วอ่ะจำแล้วมันไม่ค่อยจำแล้วเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยครับกรรมการดูกองเชียร์ผมก่อนครับ
หน้าทั้งนั้นเลย
ให้ไปเท่าไหร่ ผมว่าถ้าคุณแสดงแบบนี้ตัดผมเลยดีกว่า
อย่าให้ได้ยินอื้อที่สามนะครับ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้ทีมโนเนมค่ะ ไม่ผ่านนะคะกรรมการให้ไม่ผ่านค่ะ เราดูการแสดงของทีมโนเนมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกทีมมาให้ดูกันดูซิว่าเขาจะมีความพร้อมเพรียงมีการซ้อม มีความเป็นผู้นำกันขนาดไหนนะคะ ต่อไปขอเชิญทีมออลสตาร์ขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สาวกลุ่ม 5อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
ทุกคนเต้นได้เต้นได้
อ้าว ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยลดความดันพิเศษเบาหวานจะลด พุงจะหายไป เรือใจจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ สะบัดแขน ซ้าย ขวา ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตา ไปด้วย ซ้าย ขวา ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูง ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันหยุดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปหยุดไปปั่นที่โบก
เสียงยุแสเสียง เหมือนคุณปิ่นโตจะมีปัญหาตรงนี้ด้วย
แถวหน้าแจ่มมาก นะครับมากเลยแถวหลังไม่น่าจะมีก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ไหม
โอ้ น้องอีลา นำมาเต้นม่วนกันดีได้ว่าเจ้า แสดงว่ามีการเตรียมพร้อมมาดีมีความเป็นผู้นำทีมได้ดีแม่นเจ้า เจ้างามล้ำงามเหลือเจ้า
อ่ะป้านะอยากบอกว่าเลย เต้นกันอยากได้ในลองตี อ่ะนี่ก็มาพายเลยจ้ะ
นี่แหละ
ปัดปัดปัด
ปัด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 
มาเต้นงานตัวเราอย่างนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาสิ ปีพันไปเลย
เอา
เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคุณลักษณะที่ดีของผู้นำนะคะจะเห็นว่าของทีมออสตาเนี่ยมีผู้นำที่ดีมีการเตรียมพร้อมที่ดีนะคะส่งผลให้ เป็น happy 8ประการคือ happy body สุขภาพดี happy heart น้ำใจงาม happy soul ทางสมอง happy relax ผ่อนคลาย happy brain หาความรู้ happy money ปลอดหนี้ happy family ครอบครัวดีและ happy สุดท้าย happy society สังคมดีอย่างที่ทุกคนอยู่ในที่นี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า วัยรุ่น ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายอยู่ยังไงมันจะช่วยออกกำลังทั้งหมดเบาหวานจะลด คือจะหายไป ร่างกายจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี